สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำการใช้เครื่องคิดเลข Casio เอฟ เอ็กซ์ เก้าเก้าหนึ่ง อี เอ็กซ์ ค่ะ อยากให้เคลียร์เครื่องคิดเลขก่อนนะคะ ไปที่ Shift แล้วกดหมายเลข เก้า เคลียร์ทั้งหมดไปที่เท่ากับ เราก็กด เอ ซี ค่ะ เราจะมาใช้โหมด Stat กันนะคะ เลื่อนไปตรงกราฟนะคะ หรือว่าเบอร์ หก กดที่หมายเลข หก ค่ะ สำหรับกรณี หนึ่ง ตัวแปรให้กดหมายเลข หนึ่ง หลังจากนั้นเราคีย์ข้อมูลนะคะ กรณีของเราเราใช้เป็นเลข ห้า เท่ากับ เจ็ด เท่ากับ แปด เท่ากับ สิบสอง เท่ากับ สิบหก เท่ากับ สี่สิบ เท่ากับ และ สามสิบ เท่ากับค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะใช้ลูกศรขึ้นลง เพื่อดูค่าของข้อมูลที่เรากรอกนะคะ หลังจากนั้นกด เอ ซี ออกค่ะ ไปที่ Option และเลือกไปหาคำว่า Summation นะคะ จะอยู่ที่หมายเลขหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะได้ค่าผลรวมต่างๆ ตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น sum x หรือ sum x กำลังสองค่ะ ถ้าเราต้องการ sum x นะคะ ก็ไปที่ summation แล้วหาที่ sum x อยู่ในหมายเลขหนึ่ง กดเท่ากับนะคะ ถ้าอยากได้ sum x ทั้งหมดกำลังสอง ก็จะกดยกกำลังสองได้เลยค่ะ ซึ่ง sum x ทั้งหมดกำลังสองกับ sum x กำลังสองไม่เท่ากันนะคะ นอกจากนี้ในปุ่ม option นะคะ ตรงหมายเลขสองนะคะ เราก็จะสามารถดูข้อมูลต่างๆทั้งหมดได้ในทีเดียวค่ะ ว่าค่าต่างๆที่คำนวณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ามิวหรือค่า x bar ค่าเฉลี่ยของประชากร และค่าเฉลี่ยของตัวอย่างจะมีค่าเท่ากันนะคะแต่ว่าส่วนเบี่ยงเบนของประชากรและส่วนเบี่ยงเบนของตัวอย่างเนี่ยค่าจะไม่เท่ากันดูสัญลักษณ์ดีๆนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่าให้ค่าต่างๆมาหมดเลยค่ะ ต่อมาที่หมวด regression นะคะ เราไปที่โหมดค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ stat นะคะ ซึ่งอยู่เบอร์ หก ก็กดเครื่องหมายเท่ากับได้เลยค่ะ เราจะใช้กรณีที่เป็น สอง ตัวแปร y เท่ากับ a บวก bx นะคะ อยู่ที่หมายเลขสอง หลังจากนั้นก็ให้เราพิมพ์ข้อมูลทีละคอลัมน์ค่ะ เจ็ดจุดห้า เท่ากับ หกจุดห้า เท่ากับ สี่ เท่ากับ ห้าจุดห้า เท่ากับ สิบจุดห้า เท่ากับ สิบ เท่ากับ เก้า เท่ากับ แปดจุดห้า เท่ากับ แปดจุดสอง เท่ากับ แปด เท่ากับนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปุ่มลูกศรค่ะ เลื่อนมากรอกข้อมูลในคอลัมน์ของ y เราก็พิมพ์เลขในคอลัมน์ของ y นะคะ ไล่ตั้งแต่ตัวแรก แปดสิบหก เท่ากับ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เท่ากับ แปดสิบสอง เท่ากับ เก้าสิบห้า เท่ากับ เก้าสิบสอง เท่ากับ แปดสิบแปด เท่ากับ แปดสิบสอง เท่ากับ แปดสิบหก เท่ากับ แล้วก็ แปดสิบสี่ เท่ากับค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด เอ ซี ออก ต้องการค่าต่างๆนะคะ ให้ไปที่ Option ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดปุ่ม Option นะคะ ก็ให้เลื่อนมาที่ Summation เหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่หมายเลขหนึ่ง ต้องการผลรวมตัวไหนนะคะ ก็สามารถกดเครื่องคิดเลขตามหมายเลขได้เลยนะคะ กด Option แล้วก็เลื่อนมาหา Summation อยู่ที่หมายเลขหนึ่ง ถ้าต้องการ Sum x y อยู่ที่หมายเลขห้า กดหมายเลขห้า แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับค่ะ อีกหนึ่งวิธีในการหาผลเฉลยนะคะ ไปที่ Option แล้วไปที่เบอร์ สอง ค่ะ มันจะสรุปข้อมูลต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ผลรวมต่างๆ ค่า sum ต่างๆ ของแต่ละตัวให้มาหมดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเครื่องคิดเลขรุ่นนี้ยังให้คำตอบของเรามาด้วย ไปที่ Option แล้วไปที่เบอร์ สาม คือ Regression นะคะ ก็จะให้ผลเฉลยของสมการสำหรับปัญหานี้มาด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ และคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ